อากาศร้อนๆแบบนี้ หากเราต้องออกไปธุระนอกบ้าน เราก็จะเตรียมของเหล่านี้ไว้ให้เด็กๆค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะเปิดพัดลมเอาไว้อย่างน้อยสองตัวค่ะ แล้วก็เตรียมผ้าชุบน้ำบิดหมาดปูให้ทั่วๆบ้านเลยค่ะ ต่อมาเป็นน้ำดื่มนะคะสำคัญมากๆ ควรเตรียมไว้เยอะๆเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ดื่มน้ำเย็นๆสดชื่นมากๆนะคะ ถ้าออกไปนานๆก็จะใส่น้ำแข็งก้อนโตๆไว้ในอ่างน้ำด้วยค่ะ สุดท้ายเป็นไอเทมลับสำหรับหน้าร้อนที่ควรมีนะคะ คือขวดน้ำแช่แข็งค่ะ มันช่วยให้อากาศในห้องเย็นขึ้น ถ้าออกไปนานๆ จะวางใส่กระมังไว้หลายๆขวด วางไว้หน้าพัดลมแบบนี้ค่ะ
นั่ง เดี๋ยวมานะคะ ไปทำธุระแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
One hour later.
ลูกแม่นอนรอเหรอคะ โอ้เอาไปไปไปเดี๋ยวแม่ไปหานะ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพอพอโอ้ยพอ พอ